ไม่ด่าคำพวกนี้มันร้อนจริงนะแม่เหี้ยไม่ด่ามาตัวฟาร์มอะ ไม่ด่ามาตัวก็มันฟาร์มจริงๆไงไอ้เหี้ยงั้นลงงั้นลากูแทบไม่เจอมันอะไอ้เหี้ยมันมีอะไรให้กูพูดอะไอ้เหี้ยงั้นลากูก็ไม่เจอไอ้เหี้ย airdrop นาทีแม่งก็จะมาไอ้เหี้ยกูก็แทบไม่เจอแม่งเลยสัตว์ก็กูด่ามาตัวฟาร์มแล้วมันก็ไม่ใช่ก็มันจะแปลกตรงไหนวะ ไม่ค้างไหมไม่ค้างครับ ไม่เปิดกล้องพ่อมึงอะไอสัตว์ อุ้มเหลือยี่สิบตั้งแต่แก๊งชมพูตีกันเหรอ แต่อุ้มยี่สิบนี่ก็ได้สมดุลสุดแล้วผมว่า สมดุลละยี่สิบหรือมันไวไปป่ะยี่สิบหรือว่ายี่สิบห้า ไม่แน่ใจว่ะแต่ยี่สิบก็เหมือนแบบจะสม ยี่สิบคนยี่สิบเหรอ ไม่รู้ไหวอ่ะพูดยากไหมวะ
ผมเล่นอยู่เขากลางหันนะพี่
แค่นี้ก็ได้ไม่เออล่ะ <laughs> ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่เออว่ารถมันยังไม่ดีเปล่า มันมีใบได้ไงมันไม่มันมันกำหนดมาแล้วอยู่ครับก็คือถ้าไม่คุยกันก็คือสามสิบใบครับใช่ไหมที่ลุงเคยพูดผมตอนแรกๆมันเป็นมันเป็นกฎเมืองอยู่แล้วครับเป็นกฎเมืองที่ลุงเคยพูดว่ามันตั้งไว้อยู่แล้วมันตั้งทิ้งไว้อยู่แล้ว ตอนแรกๆผมดูพี่เซิร์ชเอาแต่พูดว่า เจ เค ได้ดีเพราะลุงพวกแชทมันก็พูดตามหมายถึงว่าอะไรครับไม่เข้าใจ หมายถึงว่าคนที่อยู่ เจ เค ได้ดีเพราะลุงเหรอ หรือว่าไง ไม่เข้าใจ ปิดแบบคมๆปิดแบบสวยๆสวยมากครับหลวด
ผมพี่ผม แถวเขากลางหันครับพี่ ตอนนี้ผมมาทางไอ้นี่แล้วครับพี่ปั๊มไดโนเสาร์
เอาไปพิมพ์ช่องอาติ แล้วครับ ไม่รู้ครับก็แล้วแต่คนนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับผมไม่อยากพูดครับเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะลำกันหนักกว่าเดิม อะไรไม่ควรพูดผมก็ไม่พูดหรอก ผมก็พูดแค่เรื่องในเมืองกันแหละ เรื่องเปรียบเทียบเรื่องเอาคนนั้นมาเปรียบเทียบกันผมไม่พูดหรอกเดี๋ยวมันลำกว่าเดิมผมไม่ชอบพูด
ผมน่าจะเกมนะพี่ตรงเขาตรงปั๊มไดโนนะ
เสียมไปเรื่อยทำอยู่แล้วเอายึดแม่แล้วมึงจะมาลำให้กูเหมือนแบบว่ากูพาไปลำอ่ะไอ้สัตว์ <laughs> เกษตรกรฟรีดอมกำลังเอารถไถอุ้มจุกอยู่ตอนนี้โทษนะ
กำลังกลับไปทางปั๊มไดโนครับพี่
โทษนะ
บนเขา
ช่วยบัมอยู่ผมช่วยบัมอยู่พี่
โอ้มันจี้จริงนะเว้ย มันจี้จริงนะเว้ยแบบมันไปไล่ไปไล่ด่าตัวฟาร์มตัวเกษตรกรฟรีดอมอ่ะ โอ้โห โอ้ยเหี้ย เอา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 เหี้ย โอ้ยเหี้ย
พี่ตอนนี้อยู่เมืองแล้วครับ
ดับดับดับ ดับแล้วดับ ดับแล้วดับแล้ว
ขอทานเมืองแฟมเจอเจอเจอเกษตรกรเมืองแฟมเหรอเอ้ยเกษตรกรฟรีดอมเหรอ
ลงวาง อี เอ็ม พี นะ
แล้วพี่
อ้าวแล้วยังไงเขาเป็นอะไรอ่ะ แล้วมาชนแล้วมาชนเพื่อนตัวเองทำไมวะ ทวินอ่ะอ้าวแชทแล้วคนที่ชนไม่ใช่เพื่อนกูเว้ย แล้วยังไงคือใครอ่ะที่มาชนอ่ะอ้าว เอางงเต็กเลยครับเนี่ยกู เอาใครอ่ะ อ้าวยังแล้วกบสีเขียวมาชนกันเองทำไมวะแก เอากูเรื่องเพื่อนกูไอ้เหี้ยตอนแรกอะ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ้าวเหี้ย
เอ้ยครับผม
หัวหน้าพนักงานเลียว หัวหน้าพนักงานเลียวผ่านคนที่หนึ่ง
เอาเอา
เรียกการไอ้สัตว์เออ
เอา เย็นนะ
ด่ากูหัวหน้าคนงานหรอด่ากูหัวหน้าคนงานหรอด่ากูหัวหน้าคนงานหรอไอ้สัตว์
อีกรอบนะ
เฮ้ยมึงมาช่วยหน่อยได้ไหมปั๊มไดโนเสาร์
เฮ้ยเอาดิเอาดิไอ้สัตว์
อ่า กูเคยคุมมึงมาก่อนครับไอ้สัตว์สนใจแดกมะเขือเทศ
เออพี่จุกตีอ่ะ
ก็มีอะไรนะไอ้เหี้ย
ไหม เฮ้ย
แล้วมันมีอะไรอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกลับไปกลับไปเก็บมะเขือเทศไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกงเกษตรกินอินทรีย์ฟรีดอมไอ้ควาย
ออกจากพื้นที่นะครับ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอย่าเอารถไถมาอุ้มกูอยู่เลยไอ้เหี้ยกูขออนุญาตเอารถไถเพื่อนไว้ก่อนเด้อ ไอ้เหี้ยหายอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องไม่ให้กูตีสัตว์
สัตว์มึงเก่งเหรอฮะมึงเล่นไม้เก่งเหรอ เหี้ยอะไร
มาดิสัตว์มาดิมาดิมาดิ
เวลากูมาอยู่แล้วกูมาทุกวันครับ
ลวงเอาได้อะไรก็เก่งเก็บเก่งอย่างเดียวไม่เก่งเลยคือเก็บมะเขือเทศ เก่ง เก่ง
รถมาพี่จุกพี่จุก
เก่งไม่ได้เก่งอย่างไม่ได้เก่งอีกอย่างก็คือไม่ได้เก็บมะเขือเทศเก่งเหมือนแก๊งมึงจะไม่เน้นล่ะ
<laughs> รอละรอละ พี่จุกเข้ามาเลยพี่
เออ ไอ้เหี้ย
เห็นเคสครับ
พี่จุกพี่มีรถปะ
ไม่มีไม่มีกูไม่มีรถกูไม่มี
ไอไอบ๊อบเห็นเคส
โอเคโอเค
รถกูไม่มีรถไปมึงไปมึงเลยไปมึงเลย
ไอเขาแลบปะ แถวแลบอะ
อ่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของแบบของ
ที่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขาโคเคนอะเรียกเขาอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เขาตกปลา
โอ้โหไอ้เหี้ยโคเคนบานเลยว่ะ
ผีเขาผีเขาผี
เออไปปะ
เออ เออไปขอผีก็ได้
โอ้ยเหี้ยเจ็บคอเลยสัตว์
เขาผีด้วยวะเพราะว่ามันมีอยู่เคสเดียวอะไอ
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ได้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 
เขาไอห้าเขาโคเคนปล่อยตำรวจไล่ไปเถอะ
โอ้โห
ห้าเคสละสี่ห้าเคสแล้วนะ
ไอ้เหี้ยอยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้วสัตว์ก้าวขาไปกูตี
ไอ้เหี้ยรถพังง่ายว่ะไอ้เหี้ย
ไอตัวอุ้มกูอะมันรถไม่ได้พังด้วยแต่มันกดลงรถแล้ววิ่งเฉย
ฟรี
โคเคนหมดเลยว่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยโหมันจะขี่เข้าเมืองกูอยู่กูอยู่หน้ามันเลย
ไหนตรงไหนตรงไหน
ต้องเนี่ยเขาผีอ่ะ
ริมเลยใช่ไหมฝั่งริมเลยใช่ไหม
ใช่
มันมันมันขี่ขึ้นโคเคนมึงหยุดตีโคเคนแล้ว
รถไม่มีอ่ะมีรถนะ
โอ้ย
ได้ลั่นอยู่อ่ะกู
เดี๋ยวเหรอ
กูมีรถนะกูจะกูจะด่ากูจะไล่ไปด่าไปอ่ะไอ้อะ
ไปดีไปดีไปไล่ไปไล่ไปไล่
เวลาอุ้มมันยี่สิบนาทีเหรอไม่ใช่ยี่สิบห้าหรอ
กูไปตีสนับอะตีสวนสนับเลยแหละเมื่อกี้
ยี่สิบพี่ถ้าห่อแล้วมันจะปรับเหลือยี่สิบ
หัวหน้า
รอเลย
หัวหน้าหัวหน้าเกษตรไม่ใช่ลูกน้องเกษตรกรดูหัวหน้าวิ่งมาหม่งไม้อะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเบสบอลเนี่ย ฮาจัดเนี่ยยืนดูยืนดูหัวหน้าเกษตรกรวิ่งมาหม่งเนี่ย
โหรถไม่ได้แต่งเลยนี่หว่าเดี๋ยวกูต้องไปแต่งเองละ
ไอ้เหี้ยกูตีหัวหน้าไปสองรอบมันยังไม่ทำเหี้ยเลยชีวิตเนี่ย รัวจัด
เฮ้ยมันจะกลับมันจะกลับไปนี่นะมันจะกลับไปเล่นเขาไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะพวกฝั่งค่ายทหารอ่ะ
เอลพี อ้าวเหรอ
เออเห็นว่ามันขี่ออกฝั่งเส้นค่ายทหารหมดเลย
เนี่ยกูกูจะไปดักเนี่ย
อยู่ค่ายทหารเอออยู่อยู่ฝั่งค่ายทหารหมดเลย
มาดิ
เออมันจะไปเล่นเขาค่ายทหารกันหมดเลยน่ะ
งัดงัดร้านในนี่นะ
อยู่ใกล้กูตัวหนึ่งว่ะ
ตรงตีนเขา
ฮาจริงไอ้เหี้ยโคตรหายอ่ะ
ตามสูตรอะโคเคนอะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่สนับพิล่าเวทมันไม่ตีอ่ะเออคือไม้ไม่ออกเลยคือจะคลิกไม้คือจะคลิกมีดออกอีโมไม่ได้เลย
สะพานสะพานค่ายทหารสะพานค่ายทหาร กูชนกูชน
หรือว่าสวยเพื่อน
ไม่ใช่เหรอ
กูชนกูชนในโลในโลนั่งสองอย่างโง่นั่งสองอย่างโง่อย่างโง่นั่งสองไอ้เหี้ยอย่างโง่นั่งสอง
คม ใช่เหรอ อุ้มสองเหรออุ้มสองเหรอ
โอ้โหเฮีย
ฮาจริงไอ้เหี้ยเป็นมันเนี่ยฮาจัด
เฮ้ยมันไปนะไอ้น้อยมันไปกันนะ
สัมภเวสีมันช่วยมันอยู่เว้ยสัมภเวสีของมันนะดับนะไอ้ดับนะไอ้แน็กไอ้แน็กลงไปเอาเพื่อนนี่กูลงไปเอาเพื่อนนี่
โอ้ย เฮ้ยมีรถอยู่ข้างล่างนะมีข้างล่างนะไปข้างล่างได้นะ ข้างล่างข้างล่างเห็นปะเห็นปะเห็นจุดปะ เหมือนมันจอดอยู่เฉยๆอ่ะเหมือนมันจอดอยู่ในท่อ
รถผมไม่ได้แต่งด้วยเด็
ใช่เหรอโหคุยเอ้ย
ใช่รถผมไม่ได้แต่ง
เหี้ยชีวิตแกแม่งเราแม่งลำบากยังไงอ่ะ
สวย
ไปละมันไปขวาไปแล้ว
รอดอีกหนึ่ง
แต่ไม่ตรงตีไม่ลงอ่ะแม่ คำคมเวทวันอีกแล้วไอ้เหี้ย แต่แม่งฮาจริง ไอ้เหี้ยกูก็มองไอ้เหี้ยเบสบันอยู่ว่ามันทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยทำไมมันถึงไม่มาลุมไม่มาลุมวะ กูเห็นไอ้เบสบันมันไม่มามาแทงมาแทงกูกูเลยเอาตัวกูอ่ะ
นี่
กูเลยเอาตัวกูอ่ะชิดไว้กับรถเพราะว่าเวลาไอ้เซิร์กต่อยกูอะตัวมันจะติด
เฮ้ยใครอ่ะหน้ากูอ่ะ
stun กับรถใช่ไหมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยแล้วไอ้เหี้ยเบสบัน ก็ยืนมองกูกูก็หวานเลยเนี่ยอย่างเงี้ยกูก็หวานเลยอ่ะ กูก็ยืนรออยู่ข้างประตูให้ให้ให้เซิร์กต่อยกูเล่นอ่ะ
เอ้ยเจอเจอเคส
มันอยู่ข้างล่างว่ะมันไม่ได้อยู่ข้างบนว่ะ
นี่นี่วิติ๊กแกมาเมื่อกี้
เออเออ
เอ้ยนี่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 หลวดหลวด
ตรงไหน
ใต้สะพานมันมันจะเกมแล้วมันตกน้ำมันตกน้ำสวยไอ้เหี้ยตำรวจเป็นจัด
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
กบมันทะลุน้ำเนี่ย
เออไม่เดี๋ยวกูชนเดี๋ยวกูชน
สวยสวยพี่ติ๊กพี่ติ๊กตาม
สวยสวยสวยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ยแถวนี้ไม่ใช่ไร่ไม่ใช่ไร่มะเขือเทศมึงกันไม่ใช่ไร่มะเขือเทศ
มึงล็อกรถด้วย
มันล่วงมันล่วงมันล่วงไม่ไม่กูนั่งกับพี่จุกกูนั่งกับพี่จุก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจมน้ำ
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
เหลือสี่เคสนะเว้ย
ตำรวจไล่โคเคนอยู่ตำรวจไล่โคเคนอยู่
มึงมึงจะเอาตรงไหนกัน
กูอยู่โคเคนกูอยู่โคเคน
มันอุ้มในเมืองเคสหนึ่งนะ
รอในเมืองเลยเพื่อนโคเคนตำรวจไล่อยู่
ทางสิบสองนาฬิกาทางบ้านกู
ตอนนี้
สิบสองนาฬิกาทางบ้านกูสิบสองนาฬิกาทางบ้านกู
ไปเลยนะ
กูเจออยู่
เดี๋ยวผมไปในเมืองให้นะกันเนาะ
เฮ้ยมันขับตกน้ำหนึ่งตัวมันขับตกน้ำหนึ่งตัวมึงแมวดิ
พี่พี่ติ๊กต้องพาผมไปพาวอ่ะ
อ้าวมันไปแล้ววะเอาสักคุยตำรวจได้กอดกูไอ้เหี้ยมันวิ่งกลับเหรอเหี้ยกูนึกว่ามันไปเนี่ยมันไล่อุ้มได้เหรอไม่รู้เลย
มารับหน้าพายปอไปพาก่อน
รอละรอละตรงใต้น้ำอ่ะ
เคสตกน้ำมึงแมวเพื่อนนี่น่ะ
ได้แล้วได้แล้วเนี่ย
อ๋อได้แล้วใช่ไหมโอเคโอเค
แปดโอเคเลยตอนเนี้ย
ไอ้ซิกไปไหนอ่ะ
ผมพาป๊อปไปพาแป๊บนึง
โอเค
ใช่เหรอมันออกไปไหนวะ
คืออะไรเขาไล่จับอยู่เหรอ
ขอบคุณครับพี่จุก
ไอ้ซิกเป็นคนขับเมื่อกี้กูไม่ได้ขับกูไม่มีรถไอ้เหี้ย
เอ้ยโคเคนก็กิก็อันนี้แล้วนะโคเคนเคสหายไปแล้วอ่ะ
ให้ตำรวจไปส่งเลยให้ตำรวจไปส่งเลยมด
เลยไหวไหวไหวเลยห้านาที
สองเคสเหลือสองเคสในเมืองเขาเขาอำนวย
ตำรวจไปส่งไหนได้ไหมครับ
อำนวยกับเวทีอ่ะเวทีน่าจะอยู่ในอุโมงค์อ่ะ
อำนวยกูกำลังช่วยไล่อยู่อำนวย
โคเคนกูช่วยได้แล้วนะเพื่อน
สวยสวย
เอ้ยในไอตรงเคสตรงเวทีอ่ะมันอยู่ใต้อุโมงค์เปล่าไอ้แม็กเวทีที่มึงอยู่อ่ะ
เออไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
ไอ้มดตำรวจไปส่งเลยใช่ปะ
ครับพี่ใช่ครับ
มึงมามึงมารับกูด้วยนะตรงนี้นะ
เอ้ยมันมันมีตัวหนึ่งที่โดนจับเวลาคูณนะเพราะว่ามันแหกคุกมาช่วยเพื่อนอุ้ม
ตำรวจมีอาหารขายไหมครับ
อยู่ใต้อุโมงค์ใช่ป่ะตรง
เบอร์เกอร์อะเบอร์เกอร์อะ
น่าจะใช่
ใช่ใช่มันอยู่นะมันอยู่ใต้อุโมงค์
ขอขอขอซื้อได้ไหมครับ
ไอ้เนี่ยผมรู้นะเข้าทางไหนอ่ะ
กระเป๋าเก้าสี่แปด
มันไปอุดกันไหมอะตรงนั้นอะ
เออว่านะ
มันอยู่ใต้อุโมงค์ไอ้นั่นอ่ะ
โมงเมื่อกี้มันเอาผมมาได้โมง
ได้ได้ครับ
แม่งไหล
อยู่ไหนเนี่ย
รอดแล้วดิ
ออกไปผิดขาดใจเย็นครับน้อง
ที่เหลือเหลือเขาดีจีเขาดีจี
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้ได้ไหมครับ
อยู่ไหนเนี่ยที่เดิมเหรอ
ใช่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมพอดีว่าติดบิลครับบอกเลขได้ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ย
พี่เทท้ายถูกหน่อย
เขาดีจีแต่ผมยังไม่ออกจากอุโมงค์เลยแต่ผมไม่พาไป
โอนให้
หมดวุ่นวายอยู่
เดี๋ยวผมไปตู้ก่อนนะผมติดบิลไม่มีโทรศัพท์ด้วย
ไปที่คนอื่นคนอื่นอยู่ใกล้ไหมพูดหน่อยได้ไหมชื่นใจ
ใกล้อ่ะดีจีอ่ะกูกำลังช่วยอยู่
สวยสวยพูดให้ชื่นใจกันหน่อยเว้ย
ตรงไปทางไอ้สามแยกปั๊มอะสามแยกปั๊มค่ายทหารอะ
ใครก็ได้มารับหน่อย
พี่โทน
ล่างเขาล่างเขาโอเค
คนนี้ป่าวะที่สอนกูอยู่ข้างถนนนะที่กูไปชนแล้วอะแชทคนนี้หรือเปล่าวะคนนี้หรือเปล่าวะ
พี่จุกได้ได้คนไปรับยังครับพี่
ไอ้ซิกอะไอ้ซิกมันจะมาไหมหรือมึงจะมา
ใช่ครับผมมาถึงแล้ว
พี่ติ๊กไปอยู่
กูอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันเตซีมันเตซีมันดีจีอ่ะ
โอเคโอเค
มาแท็กซี่กันตรงไหนวะแบบ
มันดีจีอ่ะสวย
ดูใน map เลยดูใน map เลยดูใน map เลย
กบดำกบดำ
ลองไป
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ไม่เอ้ยไม่เจ็บแต่ไล่เยอะไม่เจ็บแต่ไล่เยอะ
โอเคโอเคทัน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 
ของน้ำมาแต่ซีเลย
สวย
พี่เหลือประมาณเกินห้า
ปล่อยเวลาไปน้องปล่อยเวลาไปก่อนปล่อยเวลาไปก่อน
ชิวชิวทันทัน
ผีหัวเท้าอะไรซวยผีหัวเท้าตัวนี้
ตาม หลังอยู่ตามหลังอยู่
เกผีผมเท้านะ
เสียหลักเหรอวะไม่เสียมันไต่อยู่นะตอนนี้มันกำลังจะลงโดดไปลงถนนนะ
ถนนถนนตรงไหน
ไปฝั่งไหน
ไอ้ที่มันมีถนนเดียวถนนดีจีอ่ะ
เออเดียวไป
มันมุ่งเข้าเมืองหรือออกเมืองเลยน้องบอกแล้วนะ
ร้านดีจีร้านดีจี
ขามน้อย
โอเคโอเค
อ่าร้านร้านดีจีมามามากูจะถึงละ
ของมาแล้ว
โอเคโอเคทันทันอยู่ทันอยู่
ไหนไปไหมผมไม่มีใครชมมันได้นะมันกบไอ้เหี้ย
เส้นสี่ทุ่มครึ่ง
ตำรวจไล่สามคัน
แต่หลังจากนั้นเขาพูดแล้วนะ
แต่เหินลงมาฝั่งถนนนะดู
ร้อนเขารับไม่ได้โดนบัฟมะเขือเทศเนี่ยไปโดนจืนไม่ถึงนาทีเขารับไม่ได้
จะไปอำนวยเราจะถึง
เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวกูดามหน่วย
เอาอีกแล้ว
รอให้หน่อยพี่
รถกบที่ไล่มันอยู่สู้ๆนะเว้ยเอาให้ได้
ตามอยู่ครับตาม
สวยพี่โรถ
ผมมาสามสองตามอยู่
ถึงไหนถึงไหนพูดเรื่อยๆดิ
สามแยกใต้อำนวยสามแยกใต้อำนวย
โอเครู้เรื่อง
รถอะไรวะมึงเห็นรถมันยัง
มันเจ็บนะมันเจ็บนะ
มันแตกมันแตกหนึ่งมันแตกหนึ่งแล้ว
สวย
กูชน
ยิงคมมากพี่ชาย
สวยสวยเอ้ยมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นเขาเปล่าดูดิ
กูชนกูชน
เฮ้ยหน้ากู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 
โหดไปโหดไปโหดไป
มันชนมันชนมันคว่ำ
สวยสวยชนอีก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 ก่อนชนอีกได้ไหมหน้ามันจะพังแล้วกูชนกูชนกูชน
ให้ตำรวจยิงดักมันไว้
เอาดิเอาดิช่วยตำรวจหน่อยช่วยตำรวจหน่อย
จะรอดแล้วปะ
แป๊บนึงใจเย็นยังอู้เหินมาชนเต็มเต็มเลยผมเหินมาชนเต็มเต็ม
ไม่ไม่พัง
จะพังแล้วจะพังแล้ว
แตกสองแล้วโอ้ยสามแล้ว
สามแล้วสามแล้วชนนี้ชนนี้ พังแล้วจะพังแล้วตำรวจเอาครับ
อยู่ใกล้มันมากนะมันมันนั่นไถเองนะ
เรื่องรถเนี่ยครับเดี๋ยวยังไม่
นี่นะกินนะระวังนะ
โอ้พี่ข้าว
ไอ้เฮียไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยแล้วเว้ย
นิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียว
เอ้ยแล้วเว้ยโดนด่าแล้วเว้ย
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
โจเอาไงลั่นต่อไหม
อันนี้เออข้ามมือเหรออันเนี้ย
คามือ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันโพสทวิตด้วยมึงรอ
รออะไรรออะไร
เดี๋ยวพอทวิตเดี๋ยวพอทวิตเลี้ยวผ่านยังไงเนี่ยรอดูมาคำนี้มา
เนี่ยอุ้มนาทีเกมยังไงเนี่ย
ไปรวมไหนอ่ะ
พี่โจเอาไงเนี่ยลั่นต่อไหมเนี่ยหรือว่า
จะมีก็
สูตรคิว
คิวไหมหรือว่าไง อู่มันน่าคุกไหม
รวมไหมรวมรวมรวมไปเลยไปเลยหน้าคุกเลยไปหน้าคุกเลยเล่นเลยเล่นเลย
หน้าคุกดีกว่า
มาหน้าคุกให้หมดเลยเล่นเลย
มันมีงอแค่คนไม่กี่คนเอง
อย่าร้องไห้อย่าเสียใจ
มันงอนไม่เกินห้าคนออกไปกระทืบมันหน้าคุกดีกว่าปะ
ไปขึ้นหน้าคุกเลยขึ้นหน้าคุกเลย
มันเจี๊ยบ
วันนี้เน้นด่าเว้ยเน้นด่าเอาใจเว้ย
ผมเจอผมเจอมันเจอผมนะ ปล่อยดาวตามนะเส้นดี
ไปหน้าคุกเลย
ๆกำลังพยายามมากไปครับทางกูอยู่บนเขาเนี่ยครับปั๊บมันกระทืบกูนะปั๊บ เป็นความ
พกบัตรประกันกันด้วย
ผมโดนผมโดนผมโดนรถต่อยดาวสองคันช่วยด้วย
เออไปเล่นแถวคุกเลยอุ้มไม่ได้
กูกำลังไปแล้ว
จะถึงยังจะถึงยัง
ไปเลย
เองจะถึงยังใช่
อีกไกลอะเพื่อนตอนนี้อยู่เขาเขา
กูอยู่สุสานกูอยู่สุสานชักนมมากูทำไม
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยเพื่อนใกล้ๆเลย
ไอ้มึงจะมามันโดนอุ้มไปให้ไปคุกให้ได้ดิ
โอ้ยช่วยด้วยกูอยู่ใกล้ๆกูจะพัง
ไปคุกก็ได้เว้ยไปคุกก็ได้เว้ย
แล้ว ความอยู่เลย
เอาไงอะบอส
หน้าคุกไงไปหน้าคุกไง
ไอ้ดักต้องรักจะบอกเพื่อนนะเนี่ย
หน้าคุกหน้าคุก
ไม่ไหวอะกูไม่ไหวอะกู
มีมีคนไปรับพี่อิงหรือยังอะ
จบยังไงล่ะ
อิงอยู่ไหน
ก็สามสิบใบอะแหละสามสิบใบจบอะไร
ไปรับพี่อิงหน่อยดิ ใครรถว่างอะ รถว่างไปรับพี่อิงหน่อย
กวงพาไปกวงพาไป
มันมาเล่นออกมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะคุกเอาดิพยายามพาไปอยู่
พี่พี่อิงอยู่ไหนพี่
มันมาเต็ม
เนี่ยอยู่หลังคุกเนี่ย
เต็มมันมาหน้าคุกเต็มเลย
เออใช่เหรอ
มาดิมาดิเรามารวมดิ
มากูมากูมา
ลั่นเลยลั่นเลยกูไม่สนลิซ่า
เฮ้ยไปดีในคุกอ่ะไปเลยไปแรงแม่งเลยนะคุกอ่ะผมพยายาม
มายัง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 
ผมพาไปอีกสองตัวนะ
มายังมายังมายังเรามายัง
จะถึงแล้วผมถึงอีโคแล้วถึงอีโคแล้ว
มายังเร็ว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 ตีมันเข้าคุกเดี๋ยวจะเข้าคุกแล้วเร็ว